ครับขอบคุณครับ นี่ครับเป็นอาหารของเราครับเนาะเดวิดก็ตื่นเต้นใหญ่เลยเพราะว่านานๆจะได้มาสมุยสักทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักห้าสวัสดีครับเนาะก็สวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับที่สุวรรณภูมิเนาะก็หลังจากที่เราทั้งสองคนนะครับเช็คเอาท์ที่โรงแรมแล้วใช่ไหมครับก็ขับรถจากในกรุงเทพนั่นเองมาคืนรถที่ใกล้กับสุวรรณภูมินะครับเป็นของบริษัทรถเช่าเอวิสนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็คือได้เช็คอินออนไลน์มาแล้วนะครับ ผมกับเดวิดเนี่ยก็อยู่ในห้องรับรองของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะครับ ผู้โดยสารที่จองกับบางกอกเนี่ยสามารถเข้าห้องรับรองฟรีนะ ถ้าใครไม่รู้นะครับ เป็นทิปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะบินลงไปภาคใต้นะครับ ไปที่สมุยนั่นเองเนาะหลายปีมากๆเลยนะครับ ที่เราไม่ได้ไปที่สมุยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นช่วง ปี สองพันสิบเจ็ด ไหมไม่แน่ใจนะครับ หลังๆที่ผมเดินไปดูรอบๆของห้องรับรองใช่ไหมผมก็เอาขนมมาทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ เอามาให้เดวิดลองชิมดูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือกาแฟนะครับ คนละแก้วนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูว่าเดวิดชอบไหม ขนมในห้องรับรองนะครับ ถึงเวลา boarding แล้วนะ boarding ของผมครั้งนี้นะครับ ก็บินตอน boarding ประมาณสักบ่ายสามนะครับ ขึ้นมา ในห้องในเครื่องบินแล้วนะครับเนาะเป็นเครื่องบินรุ่น Airbus เอ สาม หนึ่ง เก้า นะครับเครื่องลำไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะผู้โดยสารก็ค่อนข้างเต็มลำนะครับ เริ่มบินได้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนาะทาง พนักงานนะครับ ก็เริ่มเสิร์ฟอาหารนะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันดีกว่านะครับว่าอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ครับขอบคุณครับ นี่ครับเป็นอาหารของเรานั่นเองนะครับนี่เป็นข้าวผัดไก่นะครับ เป็นสไตล์ภาคใต้อะนะครับ เป็น ข้าวหมกไก่ไหมดูหน้าตานะครับเนาะ โอเคครับเนาะก็คือบินไม่นานเท่าไหร่นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบ นาทีนะครับ จากกรุงเทพลงมาที่สมุยเนาะเป็นวิวทะเลนะครับตรงนั้นนะ โอเคครับ นั่นแหละเราก็ landing แล้วนะ นะครับที่สนามบินสมุย ถ้าใครไม่รู้นะครับว่า สนามบินสมุยเนี่ยใครเป็นเจ้าของก็คือสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะนั่นเองนะครับ เป็นเจ้าของเลยนะ ก็เลยแบบ ถ้าใครดูดูดีๆนะครับ ราคาตั๋วก็คือจะแพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับสายถ้าไปลงที่ภูเก็ตใช่ไหมลงภูเก็ตลงกระบี่อะไรอย่างเงี้ย ลงที่สมุยคือแพงสุดนะครับ ในภาคใต้นะครับเนาะ ก็ก็มีอยู่เจ้าเดียวเป็นเจ้าของนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราทั้งสองคนเนาะก็นั่งรถนะครับ มารับกระเป๋านั่นเองนะครับเนาะเดวิดก็ตื่นเต้นใหญ่เลยเพราะว่านานๆจะได้มาสมุยสักทีนะครับ ตอนลงมาก็คืออากาศค่อนข้างร้อนนะนะครับ ก็ ค่อนข้างแตกต่าง ก็คือผมจองรถแท็กซี่นะครับผ่านแอปเนาะ แล้วก็ไปให้มาส่งที่โรงแรมนะครับ ก็คือจ่ายทั้งหมด อ่าสามร้อยนะครับ จองผ่านแอปก็คือสะดวกมากเลยนะครับ ก็คือจะมีป้ายชื่อ อ่าคนขับรถก็คือเขาจะมีป้ายชื่อของผู้โดยสารที่มารอนะครับเนาะก็ชื่อของเดวิดนั่นเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ โรงแรม จากสนามบินประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ อันนี้เป็น Welcome Drink ของทางโรงแรมที่เขาจัดให้เราทั้งสองคนเนาะ ครั้งนี้นะครับเรามาพักที่โรงแรมเมืองสมุยสปารีสอร์ทนะครับ เป็นโรงแรมที่เราเคยมาพักแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะ ทำไมถึงมาพักที่นี่หรอ เพราะว่าเราไปพักมาหลายที่มากๆเลยนะครับ ก็คือสมุยเนี่ยเราไม่ใช่กันเป็นครั้งแรกนะที่มานะ เรามาสมุยบ่อยมากๆนะครับ ก็คือหลายครั้งเลยแหละ ไปพักโรงแรมเมอร์เคียว โรงแรมอามารี โรงแรมโอโซ อะไรอย่างเงี้ยครับที่เรามาพักครั้งนี้คือเมืองสมุยใช่ไหม ก็คือมันอยู่ใกล้ในเขตของเฉวงนะครับ เป็นเฉวงเลยอ่ะ แล้วเดินไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดินไปแบบเดินชายหาดอะไรอย่างเงี้ยคือสะดวกดีนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดวิดเนี่ยก็คือมาพาทัวร์ห้องนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นมินิบาร์เนาะ คือชาวต่างชาติส่วนมากมาพักที่นี่นะครับ ก็จะมีเบียร์ มีเบียร์เบสิงมีช้างเบียร์ แล้วก็มีไวน์ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีกระทิงแดงเนาะ เนี่ยครับบรรยากาศภายในห้องนะก็มีแอร์ตัวใหญ่มากเลยนะครับ แอร์เย็นดีเลยเนาะ เดวิดพาไปดูในห้องน้ำนะครับเนาะนี่ก็มองไปฝั่งนู้น เดวิดบอกว่าเสียงตู้เซฟเสียงดังน่าจะถ่านน่าจะหมดนะครับ หรือว่าถ่านอ่อนนั่นเองได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บอยู่นะ สี่ห้าครั้งนะครับ เห็นไหมเดวิดชี้ไปฝั่งโน้น ห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะครับ ตกแต่งเป็นสไตล์ไทยเลยแหละ แล้วก็อ่าอ่างล้างหน้ามีอันเดียวนะครับ เนี่ยครับ ตู้เซฟมีตัวเลขติดอยู่แล้วก็ที่อาบน้ำเนาะ อ่าข้างนอกนะครับจะมีที่นั่งด้วยนะครับ ก็คือแต่ถ้าใครที่จะนั่งตอนเย็นคือไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแบบอ่าที่นี่เป็นสไตล์ของรีสอร์ทใช่ไหมยุงจะเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆอ่ะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับ เราก็คือพักชั้นล่างนั่นเอง คือนั่งตอนมาสักบ่ายกว่าๆคือนั่งได้นะครับ แต่กลางคืนก็คืออ่าไม่แนะนำนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบริเวณของสระน้ำด้วยกันดีกว่านะครับเนาะ มาพักที่นี่นะครับ เรามาพักทั้งหมด สี่ วันนั่นเอง ที่จริงผมบอกว่าจะพัก สาม วัน สี่ วัน เดวิด เดวิดบอกว่าพัก สี่ วันละกัน เพราะว่านานๆจะมาสักทีเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของ สระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับ คือค่อนข้างกว้างแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ มีต้นมะพร้าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าตอนที่เรามาถึงตอนประมาณสักสี่โมงกว่าๆแล้วใช่ไหมครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักห้าโมงนั่นเองนะครับ บรรยากาศก็สวยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณของร้านอาหารและก็ตรงบาร์นะครับ ที่เป็นของชายหาดเนาะ ของโรงแรมเมืองสมุยนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาก็จัดเป็นโต๊ะอาหารอาหารค่ำนะ ตอนที่เรามาน้ำลงนะครับ กลิ่นแบบ กลิ่นแปลกๆอ่ะ กลิ่นแบบกลิ่นทะเลใช่ไหมนานๆ คือเราไม่ได้เจอทะเลนานแล้วไง ก็เลยแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ เดวิดก็ถามว่ากลิ่นทะเล กลิ่นแปลกๆนะ <laughs> นั่นแหละครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่สมุยเนาะ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ